ดร.ธนิต โสรัตน์ ประธานกรรมการ V-SERV กรุ๊ปร่วมเป็นวิทยากร ในการสัมมนาของกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานกระทรวงแรงงาน เพื่อรับฟังความคิดเห็นแนวทางการจัดให้มีหลักประกันการจ่ายค่าชดเชยแก่ลูกจ้างกรณีนายจ้างเลิกจ้าง
รอบถัดไปครับฝ่ายนายจ้างนะดร.ธนิต โสรัตน์นะครับ ก็มีคำถามนะครับข้อเสนอในการจัดตั้งกองทุนประกันค่าชดเชย ซึ่งเราได้เสนอ3แนวทางนะครับผมสรุปอีกครั้งนะครับแนวทางที่1นะครับตั้งกองทุนใหม่เลยรัฐบาลออก 100% นะครับอาจจะตั้งงบประมาณสมทบปีละ100 ล้านสมมตินะครับแนวทางที่2นะครับก็คือว่าใช้หลักการเหมือนกับกองทุน เงินทดแทนนะครับเก็บจากนายจ้างฝ่ายเดียวนะครับฝ่ายเดียวนะครับเช่นอัตราละ 0.25 ของค่าจ้างทั้งหมดตลอดปีนะครับสมทบปีละครั้งเอาเงินมากองไว้ที่กองทุนสงเคราะห์ลูกจ้างเปิดอีกบัญชีหนึ่งนี่แนวทางที่2นะครับแนวทางที่3นะครับนายจ้างเก็บ ในบัญชีของตัวเองหรือไปซื้อหลักประกันนะครับบริหารเองจัดการเองเงินจะแช่ไว้ในบัญชีของบริษัทของลูกจ้างแต่ละรายตามอายุงานนะครับอย่างเช่นที่ผมยกตัวอย่างนะครับในแบบสอบถามณวันนี้สมมติบริษัทกเลิกจ้างนะครับต้องจ่ายค่าชดเชย200 ล้านบาทสมมตินะครับผมก็สะสมไปนะครับปีละเท่าไหร่ครับ 10% หรือ 10 ล้านจนกว่าจะครบ200 ล้านแต่ถ้าลูกจ้างลาออกก่อนนะครับลาออกก่อนก็ถอนไปได้แต่ตราบใดที่ลูกจ้างยังทำงานอยู่ก็ต้องสะสมไปเรื่อยนะครับถ้าอายุงานเพิ่มขึ้นก็สะสมไปเรื่อยให้เท่ากับอัตราค่าชดเชยสามแนวทางนี้ครับท่าน ฝ่ายนายจ้างครับดร.ธนิตท่านมีมุมมองนะครับขอเรียนเชิญครับ10 นาทีนะครับท่านครับ
ครับก็ใช้10 นาทีให้กระชับที่สุดนะครับ ก็วันนี้ มาพูด อยู่กับพี่พันนะแล้วก็ท่านชินโชติด้วย ผมก็ค่อนข้างเกรงพอสมควร นะครับแล้วก็สองท่านนี้รู้จักกันมาถึงปัจจุบันแล้ว นะครับผมได้รับการทาบทามนะครับจากท่าน อธิบดีสาโรจน์โทรมาด้วย ตนเองวันนี้ก็จะพยายามพูด ให้เป็นในทาง positive นิดหนึ่งเพราะว่าเดี๋ยวตอนบ่ายท่านทำเวิร์กช็อปเนี่ยจะเอาไอ้ส่วนนี้ไปเป็นส่วนที่ในการพิจารณานะครับทีนี้ ขอให้ข้อมูลก่อนที่จะตอบคำถาม นะครับท่านณรงค์ฤทธิ์เนี่ย ก็คือให้เห็นภาพว่าที่ผมพูดจากที่ไปมันจะมีตัวเลข ไม่เวลามาอธิบายว่าตัวเลขมาจากไหน นะครับตอนนี้เนี่ยให้เห็นภาพใหญ่ว่าสถานประกอบการของเราเนี่ย ประมาณ 928,290 กิจการที่ยังดำเนินกิจการเป็นนิติบุคคลนี่เป็นข้อมูลเดือนมกราคมที่ผ่านมานะครับเป็นโรงงานอุตสาหกรรมประมาณ 73,000 โรงงาน นะครับคราวนี้ ส่วนใหญ่ที่ต้องเข้าใจ มันเป็น SME นะครับ 95% เนี่ยเป็น SME ใน SME เนี่ยมันเป็นขนาดกลางเพียง 47,000 รายเท่านั้นเอง สัดส่วนแค่ 5.4% เท่านั้นต้องเห็นภาพให้เห็นว่าเวลาพูดถึงนายจ้างเนี่ยจะไปมอง รายที่เขาใหญ่ๆเข้มแข็งเพราะส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็เป็นรายที่อ่อนแอเล็กๆโดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยนะครับสถานประกอบการเนี่ยถ้าเราเอาตัวเลขมา หักลบกันกับแรงงานในประกันสังคม นะครับแต่ละแห่งเนี่ยก็เฉลี่ยอยู่ประมาณ 65 คน โดยเฉลี่ยเราพบว่าไม่ได้ใหญ่ ในอุตสาหกรรมก็อาจจะมากกว่านี้53 คนในโรงงานอุตสาหกรรมนะครับอันนี้ให้เป็นตัวประกอบด้วยเลยมองนายจ้างอย่าไปมองว่าเป็นรายใหญ่ๆเพราะส่วนใหญ่พวกเรามันเป็นรายย่อยซึ่งก็มีความอ่อนแอนะครับตอนนี้เรามาดูเรื่องของ อะไรนะครับเรื่องของ สถานประกอบการที่มีลูกจ้าง10 คนซึ่งเดี๋ยวตามที่เราจะพูดเนี่ยนะครับเขาเอาลูกจ้าง10 คนขึ้นไป อันนี้ก็จะมีประมาณ 134,080 กิจการเอาว่า 138,000 กิจการก็แล้วกันนะครับคราวนี้เขามีการจ้างงานประมาณ9 ล้านคนนะครับคราวนี้ประเด็นที่ผมพยายามจะอธิบายก็คือว่า เวลาเขาที่เขาปิดตัวไปประมาณ 223,680 กิจการเมื่อปีที่แล้วเนี่ย 23,680 กิจการ อย่างเงี้ยก็จะมีโรงงานประมาณ 1,234 โรงงานอยู่ในนี้ นะครับประเด็นที่ผมพยายามอธิบายที่ตรงนี้ก็คือว่ามันมีคนที่มาขอประกันสังคมจากกรณีที่เลิกจ้างเนี่ย 36,000 คน เป็นค่าเฉลี่ยของปี 67 แต่ถ้าเราเอาค่าเฉลี่ยของปี 66 กับ 67 เนี่ย2 ปีมา average กันเนี่ยประมาณ 36,000 คน นะ แต่ว่ามีคนที่มาขอเงินกองทุนสงเคราะห์ที่ไม่ได้รับการชดเชยเนี่ย 4,332 คน ผมอยากให้เห็นว่ามันมีคน 12% เท่านั้นที่มาขอเงินกองทุน นะครับคนอีก 88-90% เขาได้รับเงินถูกต้องจากนายจ้าง ถ้าตัวเป็นตัวสถานประกอบการเนี่ยนะครับถ้าเป็นตัวนายจ้างเนี่ย นะครับที่เป็นโรงงานเนี่ยเอาแท้ๆจริงๆแล้วเนี่ยมีประมาณถ้าเป็นกิจการนิติบุคคลทั้งหมดนะครับ 4% ที่ไม่ทำตามกฎหมาย ที่ตัวสถานประกอบการ และมีนายจ้างที่เป็นโรงงาน ที่เลิกจ้างแล้วไม่จ่ายค่าชดเชยตามกฎหมาย 2% ที่เรากำลังพูดเอาคน เฮงซวย 2-4% มาบังคับใช้กับคนที่เขาเป็นคนดี นะครับเป็นคนดีเนี่ย 95-96% อันนี้ผมพูดถึงเรื่อง good governance มันต้องมี เวลาเราขออะไรมาเราต้องดูเรื่องของคุณธรรมด้วยว่ามันถูกต้องหรือเปล่าอันนี้เป็นประเด็นแรกที่ผมฝากแต่ไม่บอกว่าเห็นด้วยไม่เห็นด้วยนะครับคราวนี้ภาพที่ผมจะไปต่อเนื่องจากเวลาผมต้อง ทำสปีดเร็ว นะครับช่วยไปเป็นสไลด์เลยนะครับ เวลาเราพูดถึงเลิกจ้างเนี่ยนะครับเลิกจ้างเนี่ยมันไม่ใช่มีแค่โรงงาน เลิกกิจการไม่มีใครอยากเลิกกิจการผมก็มีธุรกิจ นะครับเป็นลูกจ้างมา10 ปีก่อนจะมีธุรกิจเนี่ยมีลูกน้องร่วมพันคนหนึ่งนะครับ มันไม่ใช่โรงงานเจ๊งอย่างเดียวมันมีลาออกสมัครใจหรือรีไทร์แต่ตอนหลังกลับใจ นะครับคิดว่าได้ตังค์จากการขอชดเชยมากกว่าก็ไปฟ้องศาลแรงงานผมเป็นอดีตอธิบดี ผู้พิพากษาสำนักศาลแรงงานอยู่สองสมัย นะครับอีกประเภทนึงก็คือว่าออกตามสัญญา ปรับโครงสร้างนะครับเรื่องการใช้เทคโนโลยีมันก็ทำให้คนต้องออกจากงานนะครับหรือไล่ออกอะไรต่างๆพวกนี้นะครับเห็นว่าไอ้เคสการเลิกจ้างเนี่ยมันไม่เยอะเลิกจ้างจากโรงงานเจ๊งเนี่ยมันไม่เยอะถ้ามันเจ๊งกันเยอะๆเนี่ยเราไม่มานั่งตรงนี้แหละครับประเทศไทยคงพังพินาศไปนานแล้วนะครับตอนนี้เข้าเรื่องเลยนะครับ ไปข้อเสนอแนะเลยนะครับในจากเวลา จำกัดเนี่ยผมมีแค่2สไลด์เองนะครับตรงนี้แล้วเดี๋ยวจบแล้วนะครับคือประการแรกเนี่ยฝากเป็นประเด็นในตอนบ่าย นะครับ ตกลงวัตถุประสงค์เนี่ยของกองทุนนี่เราต้องไม่สับสนนะมันมีกองทุนตามพระราชกำหนดเป็นกฎกระทรวงกววันที่2 พยที่เก็บฝ่ายละ 0.25% อันนั้นออกเป็นกฎหมายก็ใช้วันที่1 ตุลา ใช่ไหม1 ตุลานั้นฟังให้ดีนะครับไอ้กฎกระทรวงข้อนี้พูดถึงเรื่องเลิกจ้างด้วย มันประกาศเรื่องการเลิกจ้างด้วย มีเรื่องเกษียณออกจากงานทุกอย่างและเลิกจ้างด้วย นะครับอันนี้เป็นข้อหนึ่งที่ผมพูดไว้นะครับคราวนี้ไอ้ตอนบ่ายก็ให้ชัดเจนว่าไอ้กองทุนเนี่ยมันต้องชัดเจนว่ามันต้องการอะไร นะครับต้องการอะไร แล้วไอ้ที่เราต้องการชดเชยเขาเนี่ยเดิมเราจ่าย 15% สำหรับคนที่ไม่ได้รับเงินชดเชยเนี่ยตกลงเนี่ย นะครับเราจะจ่ายให้ครบ 100% แต่บนเพดาน 15,000 หรืออาจจะที่รัฐมนตรีพูดเต็มเพดาน เต็มที่เลยเพราะว่าวงเงินจะต่างกันวงเงินจะต่างกันนะครับในช่วง 5 ปีเนี่ยค่าเฉลี่ยที่เราจ่ายเนี่ยปีละ62 ล้าน ที่ถึงใช้กองทุน62 ล้านจุด 7อะไรเนี่ยนะครับ แต่ถ้าเราจ่ายเต็มเพดาน 100% นะครับบนฐานที่เพดาน 15,000 มันจะกลายเป็นประมาณปีหนึ่งก็ไม่เกิน400 ล้านบาท ไม่เกิน400 ล้านบาท ผมจะให้เห็นว่าเงินที่ใช้ไม่เยอะ เงินที่ใช้เนี่ย ไม่เยอะแต่ถ้าจะคำนวณไปให้เป็นแม็กที่เท่าไหร่ที่ต้องคำนวณอีกทีแต่ผมก็แน่ใจว่าอย่างเก่งก็ไม่เกิน600-700 ล้านบาท ถ้าเราเลยพูดถึงเงินที่จะต้องใช้อันนี้ชดเชยเต็มแม็กเลยนะครับเต็มเพดานคนเงินเดือน 30,000 40,000 จ่ายหมดแต่ถ้าเอาตาม15,000เป็นเพดานและจ่าย 100% เนี่ยมัน400 ล้าน อันนี้ตัวเลขผมถึงโยงในตัวข้อมูลเมื่อกี้นี้นะครับ ข้อที่2เนี่ย มันมีกฎกระทรวง อยู่แล้ว22 พย 67จะใช้1 ตุลาพูดถึงเรื่อง เก็บนายจ้างลูกจ้าง 0.25% พูดถึงเรื่องเลิกจ้างด้วยผมไปอ่านหลายรอบมันอยู่2ข้อผมจำไม่ได้นะครับ มันพูดอยู่ในเนี่ยอยู่2ข้อเลยให้ชัดเจนว่าเข้ารวมถึงเรื่องการเลิกจ้างแล้วไอ้2กองทุนจะใหม่กับไอ้ตรงเนี้ยมันต่างกันยังไง อันนี้เดี๋ยวท่านไปทำการบ้านดู นะครับอันที่3ก็คือว่า หากเราต้องการใช้เงินเต็มจำนวนเนี่ยเราจะใช้เต็มจำนวนทำไมเราต้องออกกองทุนใหม่ ทำไมไม่ไปแก้กฎกระทรวงซึ่งมันยังผมว่าได้แต่แก้ได้ดีท่านก็เปิดอยู่แล้วว่าอะไรดีเปลี่ยนแปลงก็ว่ากันมามันจะได้ไม่สับสน นะครับเมื่อกี้พี่พนัสนิดหนึ่งนะครับว่าไอ้เรื่องกองทุนเนี่ยถ้าจะให้ นายจ้างเนี่ย ไปฝากแต่ละบัญชีแล้วทำบัญชีเป็นค้างจ่ายเนี่ยผมบอกแล้วนะ SME เป็นส่วนใหญ่ เขาไม่รู้จักบัญชีค้างแต่นะค้างชำระล่วงหน้าค้างจ่ายอะไรพวกนี้เนี่ยวุ่นวายทำจริงๆเนี่ย ไปตั้งไว้ในกองทุนไปสมทบอยู่ในกองทุนแล้วไปใครมีปัญหาไปเอาที่กองทุนอันนี้ ผมพูดไปนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าถ้าให้เป็นภาระของนายจ้างเนี่ยนะครับเขาทำบัญชีไม่เป็นหรอกครับส่วนมากก็ไปจ้างเขาทำนะครับคราวนี้ มา สไลด์สุดท้ายเลยนะครับ คราวนี้มาถามไอ้3ประเด็นเมื่อกี้แนวทางเดี๋ยวผมจะไปเร็วๆนะครับ ถ้าแนวทางที่1รับตั้งงบประมาณ ในส่วนตัวผมมันก็โอเคอ่ะไม่ได้เยอะเราจะพูดถึงเงินนะครับถ้าจ่ายตามแบบเดิม62ล้านต่อปีที่ผมได้ข้อมูลจากกรมสวัสดิการนะครับ62ล้านต่อปีถ้าจ่ายเต็ม นะครับเต็ม 100% เพดาน 15,000 ก็400 ล้านแต่ถ้าจะจ่ายตาม เป็นเงินที่เขาพึงจะได้ตามกฎหมายอันนี้ก็ว่ากันแต่ผมดูแล้วเนี่ยยังไงก็ไม่เกิน 600-700 ล้านอันนี้สูงสุดที่เราพูดถึงเดิมพันแค่นี้แต่ว่าเวลาเราไปเก็บสตังค์เขาเนี่ย คุณเก็บตังค์เขาเนี่ยกองทุนเนี่ยถ้าคุณเก็บ 0.5 เพิ่มเติมเนี่ยนะ มันอีก หมื่นล้านนะครับคุณเอาไปทำไมอ่ะ 16,000 ล้าน นะครับเดี๋ยวคำนวณไปดูที่ผมตั้งต้นนะครับ อันนี้คำถามแรกถ้าเป็นของรัฐบาลเงินมันไม่ได้เยอะรัฐบาลก็ตั้งเงินสมทบมาอันนี้เป็นสมการที่ง่ายที่สุดนะครับแนวทางที่สองเนี่ยคือว่า นายจ้างสมทบฝ่ายเดียว 0.5 ไม่ได้บอกว่าเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยนะครับ ถ้าจะจ่ายจริงเนี่ย ไอ้เงินถ้าเราจ่ายไอ้ 0.5 เนี่ยนะครับถ้า100 คนเนี่ย นายจ้างคนเนี่ยต้องจ่าย 120,000 บาทต่อ100 คน ถ้า 300,000 ถ้า 300 คนนะฮะ 400,000 กว่าบาท ถ้า500 คน โรงงานการเมนต์ไม่ใช่รวยนะครับ ผมทำโลจิสติกเนี่ยผมมีลูกค้าเยอะไม่ใช่รวยนะครับปลากระป๋องเนี่ยใช้คน 3,000 4,000 คนทางปากใต้เราเนี่ยไอโรงงานทำถุงมือเนี่ยคน 7,000 คนเพราะมันใช้คนทั้งนั้น นะครับมันจะมโหฬารขนาดไหนทีนี้ประเด็นเข้าเงินกองทุนนะครับถ้าเราตีว่าคนละ100 ล้านเนี่ยไอ้ร้อยสถานประกอบการแค่100 คนเนี่ยแล้วเราใช้เพดาน 0.5 เนี่ยกองทุนเนี่ยนะปีหนึ่งมีเงินเข้า 16,000 ล้าน คุณใช้ไม่ถึง1,000 ล้านคำถามว่าคุณเอาไปทำอะไรกองทุนนี้อันนี้เป็นโจทย์นะครับที่ท่านไปดูด้วยเพราะ มันมากมหาศาล นะครับและอย่าลืมนะครับไอ้กองทุนแรกเนี่ยตาม กฎกระทรวงวันที่2 พยเนี่ยไอ้ 0.25 เนี่ยนะครับมันก็หมื่นล้านเหมือนกันเพราะมันมีลูกจ้างสมทบเข้ามาด้วยแล้วก็พอถึงอีก5 ปีเนี่ยมันจะเพิ่มเป็นฝ่ายละ 0.5 นี่อีกกองทุนนึงนะไอ้กองทุนที่มีผลเนี่ยไอ้นี่ก็จะมีนั่นไอ้สองกองทุนที่ถ้าเกิดขึ้นจริงนะครับไอ้กองทุนแรกเกิดแล้ว เราจะมีเงินปีหนึ่ง 30,000-40,000 ล้าน คุณคูณ10 ปีนะ 3-4 แสนล้านคำถามว่าคุณจะเอาตังอะไรไว้ตรงนี้ไว้ทำไมเพราะว่าปีหนึ่งคุณใช้เงินอย่างเก่งก็ไม่เกิน1,000 ล้าน ไม่เกิน1,000 ล้านอันนี้ผมถามไปด้วยว่าคุณเอาไปทำไม ใช่ไหมฮะ นะครับแล้วก็ สำหรับแนวทางที่สองเนี่ยถ้าเอาจริงๆนะครับถ้าจะเก็บ 0.5 เอาสัก 0.25 พอไหม นะ 0.25 มันก็เหลือเป็นหมื่นล้านแล้วนะครับ สุดท้ายนะครับแนวทางที่สามเนี่ย กระทบเยอะมาก แนวทางที่สามคือให้ใช้หลักประกัน นะก็คือธนาคารค้ำประกัน คราวนี้ ตามสมการของกรมสวัสดิการและสังคมเนี่ยผมขอนิดเดียวนะฮะทางสังคมเนี่ยนะครับ เขาคำนวณมาว่าถ้าใช้คน100 คน รายได้ 20,000 บาท นะครับเราคูณด้วยนะครับแล้วก็ภายใน10 ปี ใช้เงิน20 ล้านจะต้องมาวางประกันให้ครบ20 ล้านก็คือเดือนละปีละ2 ล้าน2 ล้าน2 ล้านนี่ลูกจ้าง100 คนนะครับ10 ปีคุณต้องใช้เงิน20 ล้าน ถ้าลูกจ้าง200 คนคุณจะเป็น40 ล้าน300 คน60 ล้าน ไอ้เงินค้ำประกันเนี่ย นะครับ มันไม่ได้จ่ายมาฟรีๆนะครับ หนึ่งคือคุณนึกว่าคุณไปขอธนาคารค้ำประกันแล้วแบงก์ก็ออกคุณไม่ใช่นะครับ คุณต้องมีวงเงินหลักทรัพย์วาง ถ้าคุณไม่มีวงเงินคุณต้องเอาเงินสด คุณจะขอหลักทรัพย์20 ล้านคุณต้องเอาเงินไปวาง20 ล้านเงินสดเป็นเงินฝาก ดังนั้นคุณต้องกู้แบงก์ ดอกเบี้ย 7% 7 2 14นะครับ เป็นเงินเท่าไหร่ แล้วสถานประกอบการ120,000 130,000กว่ากิจการเนี่ย เป็นเงินเท่าไหร่นะดอกแค่ดอกเบี้ยแล้วไอ้ธนาคารค้ำประกันเนี่ยคุณจะต้องเสียค่าธรรมเนียมอีกนะครับ ถ้าคุณใช้เงินสดเป็นหลักประกันออกธนาคารค้ำประกันเสีย 1% ค่าธรรมเนียมต่อปีถ้าคุณใช้อสังหาริมทรัพย์วางเสีย 2% ปีหนึ่งนี่นะครับ 40,000 ล้าน 40,000 ล้าน ตรงนี้เราต้องคิดให้ดีและเป็นภาระต่อสถานประกอบการผมดูแล้วครับในปีที่10เนี่ย เราต้องใช้เงินสถานประกอบการต่างๆแต่ถ้าเอาเงินไปวางไว้ในธนาคารประมาณ 1.1 2.7 ล้านล้านบาท มหาศาลนะครับเพราะว่าสถานประกอบการเราเนี่ย ที่ขึ้นทะเบียนไอ้10 คนเนี่ย130,000 คนคุณคูณเข้าไปตัวเลขมันก็ประมาณเนี้ยกลมๆมันเป็นหลัก เงินมหาศาลมันเป็นมหาศาลคราวนี้เราต้องแก้ตรงจุดผมจบเลยนะครับเพราะว่ามันก็มีเท่านี้อีกนิดนึงนะครับเดี๋ยวเรา คือเราทำแบบนี้เนี่ยคุณไปทำร้ายคนดี มาเกิดมรหัสศาสตร์ เดี๋ยวอาจารย์กิริยาคงมาพูดต่อ นะครับมรหัสศาสตร์คือไอ้คนที่มันทำชั่วเนี่ยมันจะชั่วมากขึ้น เพราะรู้อยู่แล้วจ่ายตอนนี้ทำไมเดี๋ยวไปจ่าย ใช่ไหมเดี๋ยวรัฐบาลก็จ่าย นะครับสองก็คือว่าไอ้คนที่ดีเนี่ยนะครับมันมีถ้าเป็นสถานประกอบการเนี่ยมัน 2-4% เท่านั้นเองไอ้คนเลวเนี่ยส่วนใหญ่มันเป็นคนดีถ้าเป็นตัวจำนวนคนเนี่ยนะครับมันตัวเลขของไอ้สวัสดิการเนี่ยนะครับ ก็ประมาณสัก 12% 4,300 คนต่อปีนี่มันเท่ากับ 12% เท่านั้นเองจากคนที่ถูกเลิกจ้าง แล้วไม่ได้รับค่าจ้างไอ้โทษทีจากการถูกชดเชยเนี่ยนะครับอันนี้เราต้องดูด้วยนะครับมันเป็นเรื่องของ good governance นะครับแล้วก็ อีก2ข้อสุดท้ายนะครับ มันเป็นเรื่องของ law enforcement คือ ทำไมคุณไม่บังคับใช้กฎหมายจริงๆผมไม่ทราบว่าในทางปฏิบัติฝ่ายนิติการนิติกรเนี่ยทำงานยังไงเงินพวกนี้มันเป็นหนี้รัฐบาลมันต้องเก็บ ทีนี้ผมเสนอเลยนะครับว่าถ้าคุณจะเอาแบบนี้เนี่ยไอ้โทษอาญา6 เดือนไม่พอนะครับก็เป็น1 ปี นะครับแล้วเราต้องมีค่าปรับไฟเนี่ยอย่างน้อย3 เท่าของคุณ100,000น้อยไป มันต้อง3 เท่าแบบที่กรมศุลกากรก็ใช้อยู่ทุกวันนี้คุณทำผิดของไม่ได้สำแดงถูกต้องตามกฎหมายก็3 เท่าทันทีเลย นะครับก็มันมีเงินที่มากแล้วก็ อาญามันหนักขึ้น แล้วการที่คุณจะไปไล่เบี้ยเนี่ยราชการทำไม่จบแล้วครับ คุณต้องใช้สำนักงานกฎหมายให้เข้ามาเอาซอร์สนะครับแล้วก็เอาไอ้เงินประกันเนี่ยถ้าคุณได้มาก็ตกลงกันจะแบ่งเขากี่เปอร์เซ็นต์ นะครับให้พวกสำนักงานพวกนี้เขาทำเหมือนกับที่ธนาคารเนี่ยเขาใช้เอาซอร์สผมพูดตรงนี้ได้เพราะว่าผมมีสำนักงาน กฎหมายเนี่ยรับจ้างธนาคารใหญ่2ธนาคารตามหนี้ นะครับอันนี้เป็นหน้าที่ที่เขาต้องจ่ายแต่ว่าเราต้องไปดูว่าไอ้ที่ผ่านมาเนี่ย เราละเลยไม่จ่ายกี่คนนะครับแล้วก็หัวข้ออภิปรายเนี่ยจบแล้วนะครับ มันเป็นเรื่องที่ใช้เงินมหาศาลกระทบสภาพคล่องของประเทศคุณเดินจากเงินของเอกชนไปเป็นระดับล้านล้านบาทไปวางเอาไว้ที่ธนาคารคนรวยคือธนาคาร จะได้ทั้งดอกเบี้ยเงินฝากที่คุณต้องไปค้ำประกันกับค่าธนาคารค้ำประกันกรณีนี้เขาพูดถึงกรมธรรม์ด้วยนะครับกรมธรรม์เนี่ยผมมีประสบการณ์เขาใช้ ศุลกากรเนี่ยแล้วคุณทำผิดกฎหมายไอ้ declare อะไรนะไอ้พิกัดศุลกากรเสียภาษีผิดเนี่ยเขามีบริษัทประกันภัยมันรับประกันภัย คล้ายๆกันเนี่ยแต่เบี้ยประกันเขานะครับ 1.75 ถึง 2% ไม่ได้ต่างกับไอ้ธนาคาร ค้ำประกันเลย มันก็เป็นหลักหลายแสนบาทแล้วก็เป็นหลัก 40,000 กว่าล้านต่อปีผมก็จบที่ตรงนี้นะครับว่ายังไงผมฝากประเด็นนี้ด้วยไปพิจารณาในช่วงบ่ายนะครับไม่ได้บอกว่าเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยแต่แค่จะทำเนี่ยก็ให้คำนึงตรงนี้ว่า เราต้องการเงินตรงนี้เท่าไหร่เราก็ควรจะให้มันที่ตรงนี้นะครับแล้วเราไม่ใช่เอาคนทั้งหมด 90 กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยไปวางไว้ในธนาคารคนรวยคือธนาคารครับงานนี้ตอนจบขอบคุณครับ
ครับ ขอบคุณดร.ธนิตนะครับท่านก็ให้มุมมองนะครับ แนวทางในการจัดตั้ง หลักประกันความเสี่ยงในเรื่องของค่าชดเชย เป็นอย่างดีนะครับท่านมีเอกสารประกอบนะท่านสามารถสแกนนะครับแล้วก็ไปอ่านรายละเอียดได้นะครับนี้ท่านเมื่อกี้ท่านตั้งคำถามเรื่อง law enforcement นิดนึงครับก็เรียนอย่างนี้นะครับ การไม่จ่ายค่าชดเชยเนี่ยมันมีความรับผิดอยู่ สองอย่างหลักๆคือทางอาญาก็คือ ออกหมายจับเอาศาลนะครับให้ศาลตัดสินเอาโทษลงโทษจำคุกนะครับสองทางแพ่งเวลาไปฟ้องคดีนะครับถ้านายจ้างไม่มีทรัพย์สินมันก็ได้แต่กระดาษเปล่า มันก็เกิดปัญหาว่าทำไมเราต้องมีกองทุนนะครับแต่ว่าท่านก็ให้ แง่คิดว่า จริงๆเนี่ยที่มีปัญหาในระบบมันมีแค่ 4% นะครับการไปจัดตั้งในลักษณะนี้มันอาจจะมีข้อเสียในแง่ของมรณศาสตร์นะครับอันนี้ก็ฝาก ช่วยกันคิดนะครับว่าจะมีทางออกอย่างไรนะครับ